สวัสดีตอนเช้า กับบรรยากาศที่ เชียงคานนะครับทุกคน นี่เป็นเวลาตอนเช้าประมาณกี่โมงวะเนี่ย เจ็ดโมงเช้านะครับ ดูริมแม่น้ำโขงวันนี้ มีหมอกนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่สิบสามองศาเองนะ ก็ถือว่าเย็นนะหนาวเลยแหละไม่ใช่ว่าเย็น หมอก เต็มเลยครับทุกคนวันนี้นะแต่เมื่อวานไปที่ ภูทอก ไม่มีหมอกนะครับ แต่วันนี้มีหมอก โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาแวะเที่ยวกันที่วัดป่าห้วยลาดนะครับทุกคน นี่ก็คือเป็นทาง เข้าวัดนะครับทุกคน วันนี้คนเยอะพอสมควรนะครับเพราะว่าเป็น วันสิ้นปีเนาะที่เขามาเที่ยวกันนะครับทุกคน เป็นวัดที่ใหญ่และสวยมากนะครับทุกคนเดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปดูด้านในกันนะครับ อันดับแรกจะได้เห็นเป็นเจ้าแม่กวนอิมองค์ยืนอยู่สีขาวนะครับทุกคน สูงมากเลยนะเดี๋ยวพาทุกคนไปดูกันในโบสถ์เขานะ โบสถ์ก็สวยมากนะทุกคนอยู่ไกลๆมองเนี่ยมันเห็นใหญ่มากเลยนะครับ ไปดูด้านนอกๆนี้ก่อนเดี๋ยวให้ขึ้นไปดูบนโบสถ์นี่นะ อันนี้จะเป็นลูกทอง แต่ว่าลูกเหมือนกันนะแต่ว่าสีจระเข้จะไม่เหมือนกันนะครับทุกคน จระเข้ตัวใหญ่มาก สวยนะทำให้สวยมากนะ แล้วไปดูข้างในนี่นะว่ามีอะไรบ้าง แต่เห็นพญานาคข้างในนี่สวยมากเลยทำมาครับ ตรงนี้ก็จะมีนางยักษ์เนาะ อันนี้ใครเป็นถ้ำหรอเดี๋ยวเราไปดูกันว่า มีอะไรบ้างเนาะ เป็นถ้ำแหละ มันสามารถทะลุขึ้นไปได้หรือเปล่าอ๋อ ไม่ใช่นะก็แค่เป็นถ้ำเป็นรูปวาดเฉยๆนะครับทุกคน ไหนเนี้ยก็ ก็มีประมาณนี้ครับทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนนี้กัน นี่จากด้านบนนี่มองสวยมากครับ นี่จะเป็นเจ้าแม่กวนอิมเนาะ อ่านี่คือทางที่เราจอดรถแล้วก็เดินขึ้นมาเมื่อกี้นะ อ่าจระเข้สองตัวก็อยู่นี้มันก็จะเป็น พญานาคนะ สวยมากนะวิวด้านนี้ก็สวยมากนะเนี่ย เป็นวิวเป็นไร่เป็นอะไรพวกนี้นะทางที่เราขับรถมานั่นแหละ อันนี้คือเป็นด้านหลังพญานาคนะก็สวยมากนะทุกคน ไปเราขึ้นไปดูในโบสถ์กันนะครับ
ไป
โอ้โหด้านในนี่สวยมากเลยทุกคน
เดินได้ไหมลูกไม่เมื่อย
โอ้โหพระองค์ใหญ่มาก โอ้โบสถ์ใหญ่มากนะกว้างเลย ไปไหว้พระกันนะครับ จากนี้เดี๋ยวเราก็จะไปเข้าที่พักนะคืนนี้เราจะไปพักที่ บ้านไฮตากนะครับทุกคน
ไม่วิ่ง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 
นี่คือจุดชมวิว ให้ตากแลนเนาะ อำเภอลาดข้างเนาะ ตรงนี้แหละ ถูกกัน แต่ต้องเป็นแต่เช้าถ้าเป็นตอนเช้านี่จะสวยกว่านะอันนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมง ห้าสิบนะ เกือบไปสองโมงแล้วครับก็เลย บรรยากาศก็คือว่าได้อยู่นะเออ
อันเป็นบ้านพัก
มาพักที่นี่ก็โอเคนะเนี่ย
เขาไม่ให้แมวเข้าไงรถไฟต่อแล้ว
อ๋อ ที่เราจะพักก็น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละใช่ไหม
อ๋อ
อืมจุดชมอยู่ตรงนี้นั่งชมอยู่ โอ้ที่นี่ก็ห้องพักเยอะอยู่นะเนี่ย ไปเราไปดูตรงนี้กัน
อืม
ไม่เป็นไร
อาจจะมีสิทธิ์
สวย เราไปขึ้นตรงนี้ ให้ตากละกอ โอ้วิวระหว่างนี้สวยมากเลยนะ ไปเราขึ้นไปดูด้านบนนี้กัน อันนี้มันขึ้นแบบไหนวะเนี่ยอ๋อเป็นบันได อืมนี่เขาจะมีลูกศรบอกอยู่ มืดๆหน่อย อ๋อมันขึ้นได้แค่นี้เหรอ ใช่ไหม
ได้แหละ
อ๋อมีได้แค่นี้อ่ะแล้วก็ออกตรงประตูนี้ ชมวิวโอ้ สวย นี่จุดแคมปิ้งมาเยอะเลยเนี่ยให้ตากแลนเหรอ
ดูที่พักกูก่อนที่สุดเลยเนี่ย
วิวจากข้างบนนี้นะตรงนี้ก็จะเป็นวัดนะครับทุกคน สวย แค่ที่มาเที่ยวจะมาเลยมาถึงนี่สวยมากตรงนี้ก็จะเป็น จุดชมวิวเป็นเป็นลานกว้างๆนะตรงนี้ที่เป็นยื่นออกไปแค่แบบสกายวิวนะ มาทุกคนเราไปกันต่อเลยนะเพื่อไม่เสียเวลาเนาะไปเข้าที่พักเลย ไปเข้าที่พักไปอาบน้ำอาบท่า
ไปที่
นะ
กินข้าวกันเดี๋ยวเย็นเย็นออกไปเดินเล่น ชอบอากาศอย่างเงี้ยชอบ
ไป
ที่แบบไม่หนาวมากไม่ร้อนมาก
อืมไม่หนาวมากไม่ร้อนมากมันชอบเลยแล้วก็ เออได้เลยจะออกข้างนอกอย่างเดียวเลย โอเคทุกคนตอนนี้เรามาอยู่กันที่หมู่บ้านให้ตักนะที่บรรยากาศในห้องก็จะประมาณนี้นะเป็นห้องกระจกนะครับแต่ที่นี่จะไม่มีแอร์นะครับก็มีพัดลมให้นะ ห้องน้ำอยู่ชั้นล่างนะครับก็เป็นบ้านยกสูงนะครับ นี่คือกระจกหมดเลยนะเพราะว่าแดดมันส่องอยู่ตอนนี้เป็นเวลา กี่โมงวะบ่ายสามประมาณนี้แหละนะสี่โมงเย็นประมาณนี้ อ่าวิวก็จะประมาณนี้นะทุกคนมองออกไปด้านนอกนะแต่ตอนนี้ก็จะเป็นคนกางเต็นท์แล้วก็ อ่าบ้านพักต่างๆเนาะ ก็ถือว่าบรรยากาศดีมากนะทุกคนที่นี่ก็แบบ ไม่ร้อนนะตอนนี้มีแต่แสงแดดก็จริงแต่ว่าไม่ได้ร้อนจัดนะ ก็อุณหภูมิภายนอกก็จะอยู่ที่ยี่สิบห้าประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงกว้างมากนะสามารถที่จะนั่งเล่นนอนเล่นก็ได้นะ ด้านล่างเขาก็จะมีครัวให้นะก็แบบ เอ่อเรียกว่าอะไร ที่กินหมูกระทะกินอะไรพวกนี้นะเราไปดูด้านล่างกันนะ โอเค นี่นะครับทุกคน ด้านล่างก็จะมีที่นั่ง กินหมูกระทะประมาณนี้นะ แล้วห้องน้ำอะไรพวกนี้เขาก็จะมี เครื่องครัวให้เรานะ จะมีเตาถ่านแล้วก็อ่างซิงค์ถ้วยชามกระมังอะไรพวกนี้เขามีให้หมด อ่า นี่ก็หน้าห้องน้ำนะ ห้องน้ำก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็ จะเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นเนาะโอเคนะ อาบน้ำน้ำเย็นมากเลยตอนนี้ทุกคน โอเคก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ใครที่อยากมาเที่ยวก็ เที่ยวได้นะครับ ด้านบนนู่นก็จะเป็นบ้านพักต่างๆนะก็ ใครชอบมุมไหนแนวไหนก็สามารถ เสืบหาในเพจในอะไรก็ได้นะ ส่วนใหญ่ก็แถวนี้ก็จะมีคนกางเต็นท์กันเยอะมากเลยนะครับทุกคน อ่าบ้านยกสูงประมาณนี้นะครับที่เราพักกัน เราได้เป็นห้องเบอร์หนึ่งนะครับ ก็บ้านยกสูงแบบนี้จะมีอยู่สามหลังนะ ด้านล่างก็จะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะครับทุกคน โอเคประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะ เตรียม อุปกรณ์กินหมูกระทะกันนะครับ สวัสดีตอนเช้ากับที่ บ้านไฮตากนะครับทุกคน ที่ผมพักอยู่นี่ก็จะเป็นไร่เนรมิตนะ ตอนนี้หนาวมากไม่อยากออกจากห้องเลยนะ ดูบรรยากาศภายนอกห้องครับทุกคน ก็ สวย แต่ว่าไม่มีทะเลหมอกนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาแปดโมงแล้วนะครับทุกคน ก็ยังไม่อยากออกจากห้องเลยแหละ ก็ยังไม่มีใครออกจากห้องเลยจริงๆนะ มีแต่พวกกางเต็นท์เขาพวกแบบว่า ออกไปหาอะไรกินข้างนอกกันนะ เพราะว่าด้านบนนี้ก็จะมีคาเฟ่นะครับทุกคน พระอาทิตย์ก็จะออกฝั่งนี้นะ นี่ลูกเราก็หนาวไม่อยากออกจากห้องเลยเห็นไหม <laughs> นี่
เดี๋ยวแมวเหยียบ
ข้างนอกนี่เย็นจริงๆเลยเนี่ย เราไปกินอาหารเช้ากัน อาหารเช้ามีอะไรบ้างไปดูดิ อุ้ย อ่าข้าวต้ม อันนี้คือข้าวต้มนะไม่ได้มัด ข้าวต้มเฉยๆตรงนี้ไม่มีใครนั่งเลย หนาวนั่งไม่ไหว ตอนแรกว่าจะมานอนเล่นอยู่
เป็นเราจะเราจะดริปกาแฟให้ดู
ไม่ work ไม่ work ดิแม่มันทำยังไงกาแฟนี่ ไม่เคยทำเหมือนกันนะ อ่าอ๋อเทไปอย่างนี้เอาน้ำร้อนเทลงเทอย่างนี้ มันเป็นกระดาษอะไรข้างบน
ใช่เป็นกระดาษกรอง
กระดาษมันไม่เละหรอ
เดี๋ยวมันก็ ไม่มี
อืม
กาแฟดริป เดี๋ยวแป๊บ
อ๋อก็ค่อยๆไป เออไม่รู้อ่ะไม่เคยเลยอะ
ก็เหมือน
ทำไมมือสั่นอ่ะ
<laughs>
มันหนาว
เหมือนเราชงชานี่แหละ
อ๋อ ลูกชายไปนั่งตากแดดเลย อือหือ โอเคอ๋อก็ประมาณนี้นะ
กาแฟดริป
ไม่เคยจริงๆเนี่ยครั้งแรกแหละ ที่นี่ไม่มีแอร์ก็ถูกแล้วนะขนาดพัดลมยังไม่ได้เปิดเลยนะ แบบโอ้โห สุดยอดเลยอะ ตอนนี้ก็ต้องนั่งตากแดดอยู่นี่เห็นไหมเนี่ย ถ้าไม่นั่งตากแดดก็ไม่ไหวว่ะ หนาวมากเลย แต่เรากินเสร็จแล้วเราก็เก็บของแล้วก็ไป พักกันที่ชัยภูมินะครับวันนี้ let's go ดูชัยภูมิ